เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปดูกันว่าการวัดชักมีวิธีการยังไงอะไรบ้างที่ทำให้ error ที่ทำให้แบบมันเปลี่ยนไป หรือว่ามีผลที่จะทำให้แบบวัดชักคาดเคลื่อน แล้วก็การที่เราจะเตรียมตัวเตรียมระยะชักไปแข่งขันเนี่ยควรจะเตรียมตัวยังไง ก็ฝากดูให้จบคลิปด้วยนะครับถ้าเรามาแทงตรงขอบเนี่ย ลูกสูบมันจะพลิกได้ครับแบบเนี้ยกับ dip gauge อันไหนเหมาะสมกับงานมากกว่า ให้เราหมุนมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆครับตัวเลขมันจะหยุดครับมันจะหยุดนิ่งปึ๊บฮะแล้วมันจะวิ่งกลับ สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้ถ่ายรายการใหญ่ต้องถึงขั้นบวงสรวงนะแล้วเพราะว่า เอ ไอ ปิดกั้นเยอะตอนนี้ต้องต้องบนบาน เอ ไอ ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปดูกันว่าวิธีการวัดชักอีกหนึ่งครั้งจริงๆเคยลงไปแล้วเนาะหลายปีแล้วก็เดี๋ยวลงใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าการวัดชักมีวิธีการยังไง แล้วก็อะไรบ้างที่ทำให้ error ที่ทำให้แบบมันเปลี่ยนไป หรือว่ามีผลที่จะทำให้วัดชักคาดเคลื่อน แล้วก็การที่เราจะเตรียมตัวเตรียมระยะชักไปแข่งขันเนี่ยควรจะเตรียมตัวยังไง ฝากดูให้จบคลิปด้วยนะครับก็ความรู้มันจะไปอยู่สรุปตอนท้ายคลิปแล้วก็ช่วงกลางคลิปมันจะเป็นช่วงท่อนกลางท่อนท้ายเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้ดูจนจบแล้วกันนะครับไปเราลุยกันดีกว่า ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันเลยอันดับแรกเนี่ยผมจะมาทวนนะครับเทคนิคการวัดช่วงชักซะก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปดูว่าเราจะทดลองว่าเอาเครื่องยนต์ขึ้นไปปั่นเนี่ยร้อนๆนะครับผมจะไปปั่นโมเนโน่แล้วจำแทนจำลองการขับขี่นะครับแล้วก็ลงมาวัดตอนมาร้อนๆเลยแล้วก็เอาพัดลมเป่าไว้ให้มันเย็นแล้วก็วัดซ้ำอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีความต่างกันไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาดูก่อนว่าเครื่องมือที่ใช้ในการวัดชักเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีอยู่สองรูปแบบรูปแบบที่ก่อนหน้านี้ที่ใช้ก็คือเป็นเวอร์เนียวัดในวัดนอกก็ใช้ jig เป็นแบบนี้ในการวัดนะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยผมก็เปลี่ยนมาใช้เป็น dip gauge นะครับนี่เขาเรียกว่า dip gauge ก็คือจะใช้เป็นการวัดพวกความลึกจะมีความต่างคือด้านฐานมันจะกว้างนะครับปลายที่ใช้แทงเนี่ยมันค่อนข้างจะดูอันนี้ก่อนละกันปลายที่ใช้แทงไหมเนี่ยครับมันบางมันสามารถเอี้ยวได้บิดได้แล้วก็ปลายสัมผัสมันน้อยแต่ถ้าเราใช้ dip gauge เนี่ยนี่มันใช้แท่งนี้ทั้งแท่งเลยเนี่ยครับแท่งนี้อ้วนๆทั้งแท่งเลยจินตนาการว่ามันเอาตูดเนี่ยเนี่ยมันเอาตูดเนี่ยวัดเลยความหนามันใหญ่ความแข็งแรงการ stable มันดีกว่าคุณเร็วภาษาฝรั่งห้องก็จะใช้เป็นตัวนี้หลักๆอันนี้คือเราตีไปก่อนว่าระยะชักเนี่ยคงที่นะเรามาดูว่าสิ่งที่ทำให้วัดแล้วไม่เท่ากันเนี่ยมีโอกาสเกิดจากอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับการขึ้นลงของลูกสูบทำกระเบียงทำมันก็จะหมุนนี่นะครับลูกสูบลงมานะครับแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นะครับเราจะวัดกันที่จุดตำแหน่งที่ลูกสูบลงต่ำที่สุดนะครับก็คือเนี่ยลงต่ำที่สุดนะครับแล้วก็ขึ้นไปยังจุดที่สูงสุดนั่นก็คือจุด ที ดี ซี กับจุด บี ดี ซี นะครับ บี ดี ซี คือ bottom dead center นะครับขึ้นมาสูงสุดเนี่ยก็คือ top dead center อ่าก็คือ สอง จุดนี้ออกมาเป็นระยะชักรวมของข้อเหวี่ยงตัวนั้นๆเนาะอันนี้คือหลักหลักการมันนะครับระยะที่เราจะวัดกันคือระยะตรงนี้ทีนี้นะครับปัจจัยมันก็จะมีลูกสูบที่ประกอบกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมก็จินตนาการตามไปนะครับลูกสูบนะเมื่ออยู่ในกระบอกสูบนะครับมันก็จะสามารถกระดกได้อย่างนี้ครับในกระบอกสูบเนี่ยมันกระดกได้นะเพราะว่ามันมีช่องว่างระหว่างแหวนลูกสูบกับลูกสูบเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามาแทงตรงขอบเนี่ย ลูกสูบมันจะพลิกได้ครับโดยเฉพาะใช้เวอร์เนียร์แบบนี้มันจะพลิกได้เพราะฉะนั้นแล้วมันจะทำให้หนึ่งเลยเพี้ยนจากการตำแหน่งที่จิ้มนะก็สรุปไปหนึ่งข้อก่อนเพี้ยนจากตำแหน่งที่จิ้มเพราะฉะนั้นแล้วควรจะแทงในรัศมีแนวสลักลูกสูบก็คือถ้าลูกสูบเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยควรจะแทงอยู่ในแนวสลักลูกสูบนะครับเพื่อไม่ให้ลูกมันกระดกได้เราแทงเนี่ยมันจะกระดกไม่ได้นะครับสองพื้นที่ที่สัมผัสถ้าเป็นลูกหัวนูนโดยเฉพาะหัวกลมๆมนๆนะครับมันจะมีมุมแทงที่มันน้อยมากแล้วเรามาแทงด้านข้างนี้นะครับอยู่ในแนวสลักก็จริงนะครับแต่ว่าแทงแล้วมันแฉลบครับคุณจินตนาการดูว่าแล้วแฉลบมันเกิดอะไรขึ้นระยะชักในระดับนี่ข้อเบี่ยงตัวนี้ชักสิบในระยะชักสิบนะครับแทงออกมาก็ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะครับมันยาวมากครับเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่มันเอียงนะครับมันแฉลบลงไปในกรณีที่หมุนไปด้านล่างเนี่ยเราไม่มั่นใจว่ามันตรงหรือเปล่ามันแฉลบอย่างนี้ปั๊บค่าระยะมันจะโดนอ่านมากขึ้นครับก็คือมันจะอ่านได้มากขึ้นคือเอียงนิดเดียวก็อ่านเพี้ยนแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเวอร์เนียร์ที่ใช้วัดต้องขนานกับลูกสูบก็คือต้องไปในทิศทางเดียวกัน นะครับบางคนก็จะใช้ในการแบบเอาเอาด้ามเนี่ยเลียบเลียบปลอกสูบลงไปเลยก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเราจะควรวัดกลางลูกดีกว่าแต่อย่างที่บอกมันก็อยู่กับหน้างานอีกว่าถ้ามันเป็นลูกหัวนูนแบบไม่เรียบอย่างเงี้ยมันแบบนูนหมดเลยอ่ะวัดกลางลูกก็แฉลบเพราะฉะนั้นเราเขาก็จะแก้ปัญหาโดยการวัดข้างลูกแต่ก็ต้องข้างลูกที่ตรงกับแนวสลักก็คือประมาณจุดนี้แล้วกันจะมีการคาดเคลื่อนน้อยที่สุดนะครับอันนี้คือ คาดเคลื่อนจากการวัดเนาะนะครับเราก็ชั่งน้ำหนักเอาว่าแบบเนี้ยกับ dip gauge อันไหนเหมาะสมกับงานมากกว่าซึ่งส่วนตัวผมก็คือ dip gauge จะเหมาะกับงานมากกว่าเพราะอะไรครับผมใช้เนี่ยครับแผ่นที่มีระนาบจะตั้งฉากกับแนวกระบอกสูบจะทำให้แกนเวอร์เนียร์ dip gauge เนี่ยขนานไปกับกระบอกสูบอย่างแน่นอนขนานกว่าแบบนี้แน่ๆเพราะแบบนี้ก็ต้องเล็งด้วยตาหรือเอาฉากมาจับแต่อันเนี้ยแผ่นอะคริลิกผมเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยนะครับแล้วก็กล้องไม่รู้ซูมเห็นไหมผมเจียรูหลบหัวนูนก็คือเบ้าเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาอีกเนี่ยหัวนูนสามารถขึ้นมาในเบ้าอะคริลิกนี้ได้เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นเลยครับว่าอ๋อเนี่ยสังเกตไหมตูดมันใหญ่มากมันนั่งเต็มหน้านะครับอ่าเห็นไหมครับอันเนี้ยก็จะวัดดีกว่าถ้าเลือกได้ก็ควรจะใช้ตัวนี้นะครับก็จะแม่นกว่านั่นเองนะครับส่วนวัดหน้างานนั้นก็วัดได้อยู่แล้วมาทำเป็นจิ๊กประกอบเข้าไปเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังอีกหนึ่งอย่างแล้วก็มีอีกหนึ่งข้อก็คือถ้าเราเป็นรถแข่งจริงๆแล้วนะครับถ้ามีความจำเป็นที่จะแบบทำหัวนูนจริงๆเป็นผมนะด้วยประสบการณ์ที่ผมแบบเคยโดนจับแพ้ชักวัดชักเกินเหมือนกันนะครับก็คือเราไม่ได้ตั้งใจทำไปหรอกแต่ถ้าเราทำไปหมิ่นจริงๆมันก็เลยเกิดการคาดเคลื่อนมันก็เลยเกินมานะครับก็หลังๆผมก็ทำชักขาดหมดเลยก็คือชักไม่เต็มแน่นอนครับมันอาจจะเสียเปรียบไปนิดนึงแต่ให้เราจินตนาการว่ารถบางรุ่นน่ะยังข้ามรุ่นไปแข่งเลยสมมติห้าเก้าชักห้ายังไปแบกกับหกชักห้าเลยคุณถ้ารถมันแรงจริงก็ขึ้นไปแบกได้เพราะนั้นอันนี้ชักน้อยกว่ากันแค่ศูนย์จุด นะครับศูนย์จุดมันในส่วนตัวผมมองว่าผมรับได้หมายถึงแบบยอมด้อยกว่านิดนึงแต่ถูกกติกาดีกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเวลาปาดลูกก็พยายามปาดให้มันมีส่วนที่มันเรียบเพื่อง่ายในในการวัดชักด้วยนะครับผมก็จะวางแผนไปสองเวลาทำชักผมก็จะทำไม่เต็มมากไม่เต็มมากนะครับก็คือขาดอยู่หน่อยนึงนะครับเพราะว่าการ error ต่างๆในการวัดด้วยอุปกรณ์ด้วยสถานการณ์หน้างานจริงหรือการสึกหรอของชิ้นส่วนซึ่งเราจะคุยกันต่อในเรื่องนี้คือการสึกหรอของชิ้นส่วนที่วางอยู่ตรงนี้คือเป็นสลักสูบนะครับที่มันสึกแล้วนะครับเห็นไหมครับมันไม่ได้สึกรอบตัว มันไม่ได้สึกรอบตัวครับเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสไอ้ตรงเนี้ยที่จะมีผลต่อการวัดระยะชักเนี่ยมีสูงถามว่าเฮ้ยรถแข่งไม่ได้รถใช้งานขี่นานขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วผมจะบอกให้ผมเนี่ยประสบการณ์ที่เจอโดยตรงข้อเหวี่ยงประกอบใหม่ๆติดเครื่องทีเดียวปั่น dyno run เดียวก้านพังมีมีนะครับผมบอกให้เพราะนั้นมันอยู่หลายปัจจัยมากมีโอกาสเป็นนะครับแล้วรถแข่งด้วยปั่น dyno เยอะซ้อมเยอะนะครับอย่างเงี้ยโอกาสที่สลักสึกเนี่ยในตำแหน่งอย่าลืมว่ามันสึกไม่รอบตัวนะครับถ้ามันเนี่ยมันถ้ามันสึกในตำแหน่งเดี๋ยวจินตนาการตามผมในตำแหน่งที่เนี่ยครับก้านลงต่ำสุดเนี่ยแล้วมันสึกด้านบนอย่างเงี้ยหมายความว่าก้านมันลงได้เยอะในจังหวะลงแต่จังหวะขึ้นมันลงมันขึ้นเท่าเดิมหมายความว่าถ้าเราวัดระยะชักมันจะวัดได้มากขึ้นกว่าตอนที่สลักสูบไม่สึกอันนี้คือหนึ่งส่วนเพราะเราอะไรครับเพราะมันเกินมันเกินนิดเดียวมันเกินแค่ศูนย์จุดก็คือหลักสิบไมครอนอ่ามาอธิบายก่อนหน่วยบางคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับยังไม่เข้าใจคำว่าเรียกไมครอนนะครับคำว่าไมครอนก็คือต้องเป็นหนึ่งในพันของมิลก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เครื่องมือที่ใช้วัดระดับไมครอนมีน้อยมากนั่นก็คือไมโครครับไมโครมิเตอร์ถ้าเป็นเวอร์เนียแพงมากที่เป็นไมครอนแพงมากครับแพงมากๆเลยที่เราใช้ใช้อยู่เนี่ยแค่ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือไมครอนมันต้องสามตำแหน่งก็คือที่เราใช้กันอยู่แค่ทศนิยมแค่นี้ครับ นี่ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบไมครอนอ่าเราคุยกันที่สิบไมครอนถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง คือหนึ่งร้อยไมครอน อ่าหลักสิบไมครอนมันเยอะแค่ไหนเดี๋ยววัดให้ดูกระดาษสมุดเราเนี่ยมันหนาประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ไมครอนที่เขาเรียกห้าสิบแกรมเจ็ดสิบแกรมอ่ะนั่นแหละครับก็คือกระดาษใบนึงอ่ะมันจะมีความหนาเจ็ดสิบไมครอนนะคิดดูกระดาษใบเดียวอ่ะที่มันเพี้ยนกันอยู่ที่ผิดกติกาอยู่ตอนนี้เจ็ดสิบไมครอนซึ่งมันน้อยมากมันน้อยมากนะครับแล้วปัจจัยที่สองลูกปืนข้างข้อเวลามันสึกก็คือมันสึกเป็นวงรีอย่าลืมว่ามันระเบิดลงมาเนี่ยครับมันระเบิดลงมาโป้งนะครับขอบนอกของลูกปืนเนี่ยมันอยู่กับที่ก็คือมันโดนล็อกอยู่กับแข้งใช่ไหมแต่ลูกปืนและเม็ดเนี่ยวิ่งตลอดเวลาเพราะนั้นแล้วมันจะสึกเป็นช่วงๆสึกในตำแหน่งที่รับแรงระเบิดรุนแรงเพราะฉะนั้นแล้วมันมีโอกาสครับที่ตำแหน่งที่ลงสุดเนี่ยมันลงได้ลึกขึ้นอ่าแต่จังหวะหมุนขึ้นมันหมุนขึ้นด้วยแรงเฉื่อยของข้อเหวี่ยงแรงเฉื่อยของเวทแรงเฉื่อยของแม่เหล็กจานไฟเพราะฉะนั้นมันแรงที่มันกระทำต่อจังหวะอัดมันน้อยกว่าแรงที่โดนรับมาจากจังหวะระเบิดเพราะฉะนั้นแล้ว โอกาสที่เกิดค่า clearance ในช่วงระยะพวกนี้ที่มันสึกอ่ะมันมีครับเพราะมันน้อยจริงๆระดับสิบไมครอนนะครับซึ่งผมเจอมากับตัวเพราะว่าอะไรผมวัดก่อนแข่งแต่พอไปแข่งแล้วเอามันเกินแล้วก็ไอ้เครื่องตัวที่ผมโดนอ่ะข้อเหวี่ยงตัวนั้นอ่ะใช้แข่งมาหลายสนามคือตรวจผ่านมาตลอดพอรายการสุดท้ายที่วัดไม่ตรงมันเกินซึ่งผมก็ไปวัดเองต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อก็คือช่างเดคือช่างเดเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนผมเป็นเพื่อนผมนะครับเขาเป็นกรรมการเขาก็ไม่ได้เข้าข้างผมเขาก็เรียกไปให้มันเกินนะช่างกอเกินนะผมก็ไปผมก็อ่านผมวัดเองอ่ะมันก็เกินจริงๆผมก็รับสภาพไปก็ทำยังไงได้ว่ามันวัดออกมาแล้วมันเกินจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรครับกติกามันคือกติกาเขากำหนดไว้แล้วแล้วก็จะคุยเรื่องกติกาให้อีกหนึ่งข้อนะครับก็คือกติกามันจะมีอยู่สองรูปแบบครับหนึ่งเราบอกว่า สมมตินะครับหกหกชักห้าข้างหลังไม่มีระบุแสดงว่าให้รู้กันว่าวัดระยะชักออกมานะครับส่วนมากเลยเขาจะคาดเคลื่อนได้ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นะก็คือหนึ่งร้อยไมครอนนะครับมาดูใกล้ๆครับชักเดิมวิธีคำนวณนะครับชักเดิมไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าชักเดิมมันใช่ไหมที่เราพูดกันว่าชักห้าเราต้องคูณสองเพราะคูณขึ้นลงก็คูณสองมันจะเป็นสิบก็บวกด้วย ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ก็จะเป็น หกสิบเจ็ดจุดเก้า ก็คือตามประสบการณ์ที่แข่งมาวัดออกมาแล้วต้องไม่เกินนะครับ หกสิบแปดจุดศูนย์ อันนี้คือแล้วแต่สนามนะแต่ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ก็คือถ้าตัวเลขไม่เกินเนี่ยไม่เกินหกสิบแปดคือวัดมา หกสิบแปดจุดศูนย์ เนี่ยก็คือผ่านนะส่วนมากนะครับแต่ถ้า หกสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ฟาวเลยนะครับอันนี้คือแบบหนึ่งแบบที่สองแบบที่กำหนดระยะชักรวมมาให้เลยหลังๆเนี่ยทุกรายการจะเป็นแบบนี้หมดเพื่อความชัดเจนไม่ต้องเถียงกันไงเมื่อกี้บางสนามเห็นหกเลขหกสิบแปดท่วนฟาวห้ามเห็นเลขหกสิบแปดอ่าบางสนามเห็นหกสิบแปดได้แต่ห้ามเกินก็แล้วแต่ตกลงเพื่อความชัดเจนเขากำหนดระยะชักรวมมาให้เลยก็คือสมมุติหกหกชักห้าวัดชักรวมไม่เกิน หกสิบแปดจุดศูนย์ คือกำหนดมาเลยถ้ากำหนดมาเลยแบบนี้นะครับคุณวัดออกมา หกสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ เอาเป็นไมครอนเลยแค่นี้ก็เกินก็คือฟาวเพราะฉะนั้นเราเราเป็นนักแข่งเราก็ต้องเตรียมตัวเผื่อไปเลยเผื่อไม่ให้มันวัดเกินเราก็ต้องทำชักไม่เต็มขาดไปหน่อยนึงเพื่อการ error ค่า clearance ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราเป็นนักแข่งเราต้องเตรียมตัวไปเราอย่าไปพึ่งหวังน้ำบ่อหน้าถ้าทำเป็นรถแข่งจริงต้องเน้นนะครับอย่าไปโทษโรงกลึงอย่าไปโทษอะไรเพราะการทำงานทุกโรงงานเนี่ยมันมีความผิดพลาดอยู่แล้วเราเป็นคนเช็คนะครับเราก็มาเช็คด้วยตัวของเราเองอีกทีนึงนะครับว่าเฮ้ยมันมันมันเกินหรือเปล่านะครับมันพร้อมที่จะไปแข่งไหมอย่างเงี้ยคือผมอ่ะผ่านมาแล้วก็เลยพูดได้เพราะนั้นฝากน้องๆที่กำลังทำรถแข่งตัวนี้ก็เตรียมตัวไปให้ดีนะครับเพื่อไม่ให้มันเสียโอกาสบางทีรถเราแรงเราเข้าไปแล้วนะครับถามว่าชักต่างกันนิดเดียวมีผลเยอะไหมมันมีแต่มันมีน้อยสำหรับผมนะครับส่วนมากผมก็จะรับได้ในการที่ทำชักไม่เต็มอันนี้คือคือเหตุผลคร่าวๆทีนี้เรามาดูการวัดดีกว่านะครับเมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วเรามั่นใจว่าตำแหน่งที่เราติดตั้งเนี่ยมันถูกต้องแล้วใช่ไหมนะครับเราผมใช้ diff gauge นะครับเราสามารถวัดได้สองรูปแบบนึงเราหมุนขึ้นมาลูกสูบขึ้นมาสุดก่อนขึ้นมาสุดก่อนอ่านะครับขึ้นมาสุดก่อนให้จนถึงจุด ที ดี ซี คือศูนย์ตายบนนะครับวิธีดูยังไงนะครับเคลียร์เวอร์เนียร์ไปก่อนอาจจะไม่รู้เริ่มตรงไหนแหละนะครับถ้ามันขึ้นค่าลบแบบนี้นะครับให้เราดูว่ามันยกได้สูงสุดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตัวเลขนะฮะสังเกตครับให้เราหมุนมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆครับตัวเลขมันจะหยุดครับฮะแล้วมันจะวิ่งกลับนะครับเห็นไหมฮะน้อยลงเรื่อยๆเห็นไหมฮะเราหาตัวเลขที่มันจุดสูงสุดนะครับเห็นไหมสังเกตว่าเขาเหวี่ยงผมหมุนอยู่นะครับตอนเนี้ยห้าเก้าห้าเจ็ดเนี่ยเป็นตัวเลขที่ขึ้นมาได้สูงสุดแค่นี้ทำไมเลยไปสังเกตไหมผมหมุนไปต่อปั๊บเห็นไหมเหลือมาห้าหนึ่งสี่แปดถอยลงไปละผมหมุนผมหมุนกลับอีกด้านก็จะขึ้นมาห้าเจ็ดแล้วก็จะเห็นไหมเนี่ยอ่าเป็นห้าแปดอ่ามีห้าเจ็ดห้าแปดทีนี้นะครับกรณีใช้หนังยางเนี้ยเราต้องใช้มือเช็คด้วยอีกทีหนึ่งนะครับนะครับเราอาจจะดึงเช็คอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับเนี่ยดึงเช็คได้หลายรอบนะครับว่ามันเป็นเลขอะไรกันแน่นะครับเหลือห้าสี่แล้วเห็นไหม เห็นไหมนะครับหนังยางมีผลนะครับหนังยางตึงไปมากมันก็มีแรงกดมากดึงน้อยมันก็ไม่มีผลนะครับทางที่ดีก็ใช้หนังยางไปก่อนถ้าวัดแล้วมันไม่เกินหรือวัดมันอยู่ในค่าก็ใช้ไปแต่ถ้าถึงขั้นกรณีที่แบบเฮ้ยมันมีปัญหาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยน feeling นะครับก็ใช้เป็นนิ้วเรานะครับเนี่ยมันก็จะลำบากหน่อยนึงก็จะมีแบบความรู้สึก feeling ที่มันดีกว่านะครับอย่างเงี้ยผมก็เอามือกดไว้นะฮะก็มาอยู่นิ่งๆแถวๆนี้นะครับลองใส่หนังยางดิอ่านะครับมันจะใช้งานง่ายกว่านะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้พอเราได้แล้วเรา reset ศูนย์แล้วครับเวอร์เนียร์ดิจิตอลจะใช้ง่ายนะครับถามว่าเวอร์เนียร์ดิจิตอลนะครับมีโอกาสผิดพลาดไหมมีโอกาสผิดพลาดสูงมากครับหลักการของมันก็คือมันจะวิ่งตามตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีแถบตรงนี้ถ้ามีการเสียหายสึกหรอสังเกตดีๆครับมีรอยอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าช่วงที่มันอ่านผ่านช่วงเนี้ยตัวเลขจะกระโดดเพราะฉะนั้นแล้วที่ดีที่สุดคือเวอร์เนียร์อนาล็อกแต่มันก็จะดูยากตอนที่เราจะหาจุดสูงสุดต่ำสุดคือทุกอันน่ะมีความลำบากมีความยากหมดนะครับทางที่ดีถึงบอกว่าเราเป็นช่างเราเผื่อไปเลยจบสุดเลยเผื่อทางด้านอุปกรณ์เผื่อขั้นตอนการวัดอะไรต่างๆเรื่องปัจจัยการวัดเนี่ยมันเยอะมากมันสูงมากเพราะฉะนั้นเรามีผลนะครับในดิจิตอลนะครับถ้ามีปัญหาด้านพวกสเกลตรงนี้มันจะมีแถบนะครับตรงนี้ถ้ามันเกิดการเสียหายมากๆตัวเลขมันจะกระโดดครับสังเกตได้เพราะฉะนั้นเวอร์เนียร์ต้องใหม่ๆหน่อยนึงนะครับเมื่อเราได้ครับจุดสูงสุดครับเราหมุนเช็คอีกทีนึงครับเราถ้าไม่ชัวร์เราก็กดเป็นศูนย์ก่อนอย่างนี้แล้วก็หมุนอีกทีนึงมันต้องไม่มีตัวเลขลบเกิดขึ้นมาครับเราหมุนดูครับเนี่ยพอเราหมุนลูกศรมาล่างจะเป็นตัวเลขบวกเห็นไหมฮะบวกกับลบอยู่ที่สถานะว่าเราจะวัดจากล่างขึ้นบนหรือจากบนลงล่างตอนนี้เราจากบนลงล่างมันก็จะเป็นบวกแสดงว่าจุดสูงสุดเราทำถูกแล้วนะอยู่ศูนย์นะครับสูงสุดเนี่ยศูนย์เราก็หมุนลงไปด้านล่างเลยครับอ่าหมุนลงมาเรื่อยๆครับทีเนี้ยพอมันต่ำลงมาหนังยางแรงดึงมันจะน้อยแล้วอ่าต้องสังเกตตัวนี้ด้วยนะครับเราอาจจะมือช่วยหน่อยนึงนะครับแล้วเราก็หมุนลงไปเรื่อยๆจนตัวเลขมันนิ่งเอาตัวเลขที่เยอะที่สุดตัวเลขที่สุดคือเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดอ่าเกินชักไหมตัวนี้เขาเหวี่ยงชักสิบถูกต้องไหมฮะชักสิบคูณด้วยสองก็เป็นยี่สิบบวก ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นี่ถ้าชักจริงๆมันคือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ เพราะฉะนั้นแล้วข้อเหวี่ยงตัวนี้วัดได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดหก ก็คือชักไม่เต็มเพราะฉะนั้นเราต้องทำขาดไว้หน่อยนึงนะครับกติกาส่วนมากเขาก็จะบวกไปให้ใช่ไหมก็จะเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ก็คือยอมให้อีกห้าสิบไมครอนขึ้นลงยี่สิบห้าไมครอนเพี้ยนได้ก็แล้วแต่รายการแข่งแล้วแต่สถานการณ์นะครับเราเป็นช่างเราก็ต้องทำเผื่อไปกลับกันนะครับถ้าเราวัดจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนก็ได้เหมือนกันนะผมเคลียร์ไปก่อนดูเลขที่มันเยอะสุด สิบส องจุดเก้าศูนย์ กดตรงกดท้ายดูช่วยหน่อยนึงอ่าเราเราก็ reset ดูหน่อยดิอ่า reset เป็นศูนย์ครับหมุนขึ้นบนมันจะเป็นลบแล้วทีนี้เราก็ดูเหมือนเดิมไม่ต้องสนเครื่องหมายดูตัวเลขว่าวัดจากล่างขึ้นบนจากบนเพราะอะไรเพราะมันมีหนังยางนี่ไงมีผลหมดเลยนะเอาขาดซะมันมีความคลาดเคลื่อนไหมเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดแปดห้า ใช่ไหมเนี่ยสูงสุดอ่าผม reset อีกทีนึงอ่านะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดหก เห็นไหมมันมีความเพี้ยนนะครับที่แบบต่างๆที่มันเพี้ยนได้เพราะเราต้องระวังตัวเองนะครับนี่ก็คือการวัดแบบเบื้องต้นก็คือจริงๆก็ใช้ว่าวัดละเอียดไหมผมว่าไม่ละเอียดก็วัดแบบกลางๆนะครับแต่ผมมั่นใจว่าจิกผมเนี่ยใช้งานดีแน่นอนวัดตรงกลางลูกแล้วก็แป้นมันมันหนาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนี่นะส่วนสัมผัสมันหนาครับถ้าเป็นหัวพื้นเรียบอย่างนี้นะก็คือแนบแน่นอนแนบสนิทแน่นอนนะครับแล้วก็ตั้งฉากแน่นอนเพราะว่าอะไรเราแนบกับตัวนี้นะครับตัวนี้เราขนานอยู่แล้วนะครับทำให้ก้านตั้งฉากกับหัวลูกสูบแล้วก็เรียบขนานกับกระบอกลูกสูบไปในตัวนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาลองดูตัวนี้ยาวแน่นอนคลิปนี้ อ่าเราติดตั้งเสร็จแล้วครับตอนนี้เราวัดกลางลูกเหมือนเดิมนะครับอ่าเราใช้เป็นเวอร์เนียเวอร์เนียวัดนอกวัดในอ่าเราก็หมุนหาตัวเลขที่มันตัวเลขที่มันน้อยสุดครับศูนย์หกแล้วก็ reset เลยนะครับโอ้โหเวอร์เนียสภาพใหม่มากคือจริงๆเราผมมีมิซูโตโย่นะครับถือไปแล้วว่างไหนไม่รู้เนี่ยหนังยางมันนิ่มนะครับเราต้องกดช่วยหน่อยนึงตัวนี้ไม่ได้แตะนะครับดูดูไม่ได้แตะนะก็อยู่ประมาณแปดเจ็ดเห็นไหมไอ้นี่อ่านได้เยอะกว่านะแปดห้า แปดเจ็ดอยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันทีนี้ที่ผมบอกว่าต้องระวังว่าถ้าเรามาวัดขอบลูกอะครับแล้วชักมันจะเพี้ยนขอบลูกก็คือไม่ตรงกับแนวสลักนะครับอ่าอยู่ตำแหน่งนี้นะอ่าขึ้นถึงสุดก่อนประมาณนี้ ฟืบลองดูครับฟืบเห็นไหมฮะ เจ็ดจุดหกใช่ไหมถ้ามีแรงหนังยางหรือว่าเรามือกดช่วยหน่อยเดียวครับ นะครับตำแหน่งที่ที่อยู่ตรงนี้ลูกสูบมันพลิกได้ครับเห็นไหมครับมันจะวิ่งไปเกินได้เลย นะครับ มันจะวิ่งไปเยอะได้เกินได้เลยนะครับ นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลูกสูบมันพลิกได้ครับหรือว่าเราเอามาเริ่มจากข้างล่างเงี้ยเราจากข้างล่างนะครับแล้วก็ reset เป็นศูนย์ในต่ำสุดเมื่อกี้เนี่ยต่ำสุดนะครับแปดเจ็ดเก้าศูนย์ปั๊บเงี้ย นะครับอย่างเงี้ย เพราะลูกสูบมันพลิกได้นะครับถ้าเราไม่ไม่ไม่อยู่ในแนวลูกสูบนะครับนะจุดแปดเก้าเลยนะครับมันจะขึ้นมาอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นพยายามเราต้องวัดในอยู่ในแกนของสลักลูกสูบก็คือชัวร์ที่สุดนะครับถ้าวัดด้านขอบก็ต้องขอบที่อยู่ริมลูกสูบทำให้การคลาดเคลื่อนมันน้อยกว่าที่เราไปอยู่อย่างบนลูกกับด้านล่างคือเอาง่ายบนกับล่างวัดวัดไม่ได้เลยก็หวังว่านี่ก็จะเป็นคำตอบในท่อนแรกนะครับหรือว่าผมตกหล่นอะไรหรือว่ามีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ทีนี้เราไปดูกันว่าเราจะวัดหน้างานจริงรถที่ร้อนๆกับเย็นเหลือกรณีร้อนกับเย็นใช่ไหมเดี๋ยวเราไปห้อง dyno กันเราเตรียมรถไปแล้วปั่นให้มันร้อนปุ๊บเรามาลื้อวัดเลยแล้วก็เป่าให้มันเย็นแล้วก็วัดซ้ำอีกทีหนึ่งว่ามันจะเท่ากันหรือเปล่าไปเข้าห้อง dyno ดีกว่า
A few moments later.
ก็ตอนนี้เรายกลงมาแล้วร้อนๆเดี๋ยวไม่ร้อนนี่เรามีวัดจริงนะครับผมยิงเข้าไปตรงกลางนี่แล้วกันตรงนี้ปกติตรงนี้มันจะร้อนที่สุดโอ้เก้าสิบเจ็ด อ่ะตีไปเก้าสิบร้อยอ่ะโอ้โหแม่งร้อนชิบหายอย่างนี้ดีกว่า มาดูว่าตอนร้อนๆขนาดนี้จะขนาดไหนแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเหล็กแล้วแข็งแรงแน่นอนนี่นะครับไม่โยกไม่โยกเลยทีนี้แข็งแรงมากแล้วก็ข้อดีที่บอกไปเมื่อเช้าคือมันตั้งฉากครับเดี๋ยวดูกับพื้นนี่นะครับมันตั้งฉากแน่นอนนะครับแต่หนังยางต้องใช้เหมือนเดิมหรือว่าไม่ใช้ก็ได้ต้องเอามือกดนะครับมันลดการถ่ายเทความร้อนด้วยข้อดีของมันนะครับลดการถ่ายเทความร้อนจาก เสื้อสูบขึ้นมาหาอุปกรณ์วัดเราด้วยนะข้อดีแต่ว่ามันก็เหลือความร้อนที่ถ่ายเทจากหัวลูกสูบมายังตรงนี้อยู่นะครับก็มาดูว่ามันจะร้อนขนาดไหนปกติมันจะร้อนขึ้นมาถึงเวอร์เนียเลยซึ่งปกติเวอร์เนียเนี่ยเขาจะ calibrate กันที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาห้องแลบเนี่ยเขาจะคุมอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศาถ้าผมจำผิดขออภัยนะเพราะเรียนมานานแล้วจบมาตั้งสิบกว่าปีแล้วนะครับเพราะว่ามีวิชา calibration อยู่ด้วยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราให้น้องๆรื้อแล้วเราก็ติดตั้งแล้วเรามาวัดกันว่าตอนร้อนๆเท่าไหร่แล้วเราค่อยเป่ากินอีกทีนึง ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ประมาณตั้ง เจ็ดสิบเลยนะครับโอ้โหแล้วคือร้อนจับไม่ได้เลยโซ่ลิ้นแม่งจับเมื่อกี้ร้อนชิบหายร้อนทุกอย่างนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราเป็นอะคริลิกใช่ไหมครับก็มันจะไม่ถ่ายเทความร้อนมาที่อธิบายแต่ว่าส่วนที่ไอ้ก้านตัวนี้ที่แตกของลูกสูบก็ยังมีความร้อนขึ้นมานะนิดนึงนะครับนะครับอุณหภูมิเวอร์เนียอยู่ที่สามสิบห้าองศาก็คืออุณหภูมิปกติตอนนี้แหละเพราะว่าดูโทนสีสีน้ำเงินไม่เห็นเวอร์เนียเลยแสดงว่าไม่ร้อนเห็นไหมแผ่นอะคริลิกเราไม่ร้อนเลยไม่เราไม่ได้มโนนะคือแผ่นอะคริลิกนะครับอย่างนี้ดีสีน้ำเงินตรงนี้ก็คือมันกั้นความร้อนไหมไหมเส้นสีแดงคือความร้อนที่แปะเส้นอะคริลิกโอเค มาโอเคชีวิตฝากไว้ที่หนังยางเหมือนเดิมก็คือเราจะในหนังยางอ่อนๆแล้วก็กดช่วยด้วยหน่อยนึงนะแล้วก็ทำตามต้นคลิปเลยนะครับผมก็จะหาจุดที่มันขึ้นมาสูงสุดเลขน้อยสุดคือสามสิบเจ็ดตรงนี้ ปั๊บอ่าเป็นศูนย์แล้วเดี๋ยวผมโยกดูอ่าโอเคไม่มีติดลบอ่าเราจะเลื่อนลงแล้วนะครับผมก็จะเอามือลงช่วยหน่อยนึงนะครับช่วยหนังยางเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แน่นตัวนี้ชักเจ็ดนะครับตัวนี้เขาเหวี่ยงชักเจ็ดตัวเลขเยอะสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ เอ็ดจุด เก้าสอง อ่าครั้งที่หนึ่งผมเอา reset ขึ้นไปด้วยเลย นะครับนี่ครับหมุนนะ อ่าเจ็ดสิบเอ็ดไม่มีค่าต่ออ่านกลับมามันจะเป็นลบเพราะฉะนั้นเราต้องไม่เห็นค่าบวกหมุนดูแสดงว่าจุดต่ำสุดจริงแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าสอง อ่าขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนี่วัดขึ้นจากล่างขึ้นบนตัวนี้เยอะสุดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าสอง เป๊ะนะครับอ่าอีกครั้งหนึ่งนะเอาสามครั้งเลยนะครับลงไปนะครับอ่านี่ครับ เจ็ดสิบ สิบเอ็ดจุดเก้าสอง เก้าสอง แต่มือแตะๆดูว่ายางหนังยางมันดึงช่วยได้ไหมสุดจริงไหมสุดจริงนะครับโอเคเดี๋ยวเราถอดออกเพราะเดี๋ยวมันถ่ายเทความร้อนมาแล้วก็เป่าพัดลมให้มันเย็นเนาะเป็นอุณหภูมิปกติคิดว่ามันเย็นสุดแล้วกัน ก็ตอนนี้อุณหภูมิก็เย็นเจี๊ยบแล้วนะครับจับได้เลยลิ้นเลียก็ได้นะครับมาดูกันที่ขึ้นสีแดงคือไม่ได้ร้อนนะอธิบาย thermo ก่อนนะครับที่ขึ้นสีแดงหมายความว่าอุณหภูมิที่ร้อนที่สุดในกล้องที่จับเห็นนะครับให้เราดูตัวเลขนะครับด้านด้านเป็นหลักนะครับความหมายไหมก็คือเขาแบ่งสีให้เฉยว่าอันไหนร้อนกว่าคือสีแดงร้อนกว่าเพื่อนสีน้ำเงินเข้มๆเย็นสุดว่างั้นเถอะเนี่ยสามสิบเจ็ด สามสิบเนี่ยคือจับแช่ได้เลยคือเป่าจนเย็นแล้วเบื้องต้นเนี่ยผมวัดไปแล้วมันชักมันหดลงมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คืออยู่ในค่า error ของเวอร์เนียทั่วไปนั่นแหละมันจะ error อยู่ประมาณห้าสิบไมครอนไม่เกินนี้ก็เดี๋ยวมาได้ดูอีกครั้งว่าจริงหรือเปล่านะครับนี่ครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ผมดันขึ้นมานะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ใช่ไหมผม reset เป็นศูนย์นะแต่ผมจะอ่านกลับนะครับเหมือนเดิมอ่านสามรอบปึ๊บนะครับยางผมใช้บางนะผมก็ต้องเอามือแตะช่วยเบาๆด้วยนะครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับมาแล้วครับต้องเอามือแตะช่วยนะหนังยางไม่ได้ดึงแรงนะครับเจ็ดสิบเอ็ดไม่ได้ผมไม่ได้กดแรงนะกดเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด อ่าไหมนับเป็นครั้งที่สองไปเลยนะครับนะดูครั้งที่สามนะครับขาขึ้นหนังยางมันตึงขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องจับช่วยก็ได้แปด หก แปด หกอ่าไหมแปด แปดอ่าครับนี่เยอะสุดคือแปด แปด แปด เจ็ดอ่าแปด แปดนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดแปด ห่างกันประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับซึ่งมีความต่างจริงๆนะครับเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันทำให้ทุกส่วนขยายตัวมันก็มีคนตั้งคำถามนะว่ามันร้อนจริงแต่มันก็ร้อนทุกส่วนนี่มันขึ้นเท่าเดิมมันก็ต้องลงเอ้ยมันขึ้นเท่าไหร่มันก็ต้องลงเท่านั้นใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงอย่าลืมว่าลูกปืนข้อเหวี่ยงมันเป็นวงกลมนะครับการสึกหรออย่างที่บอกต้นคลิปมันไม่เหมือนกันการขยายตัวก็เหมือนกันมันไม่ได้ขยายตัวทั่วทั่วเท่าๆกันทุกชิ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีพื้นที่สัมผัสกับชิ้นส่วนที่มีมวลของอลูมิเนียมที่เยอะกว่าน้อยกว่าต่างกันไปนะครับแล้วก็มีหลายๆชิ้นส่วนที่เป็นจุดหมุนง่ายๆมัน error ทุกๆจุดที่มันหมุนอะอะไรที่มันหมุนๆได้มันมีความ error แล้วมันก็สะสมรวมกันมามันออกส่งมาเป็นตัวเลขที่เราเห็นนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมคลิปนี้แค่เป็นการพิสูจน์แบบบ้านๆให้ดูถ้าเพื่อนๆอยู่ที่บ้านก็ไปลองพิสูจน์เองว่าร้อนกับเย็นวัดได้ต่างกันไหมแล้วก็มาเม้นบอกผมทีว่าวัดได้เหมือนผมหรือเปล่าต่างกันเหมือนผมไหมหรือว่าทุกคนวัดแล้วเหมือนกันนะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องทางของหนึ่งหกแปดทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ยาวมากยังไงขอบคุณทุกคนที่ดูจบ โตซาโลหำโอ้จังครับอย่าลืมเอนดูโร เนี่ยเติมลงไปเห็นไหมนี่เติมแล้วชักไม่เกินโตซาโลหำ